สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อภาพลักษณ์ของคุณในสายตาผู้คน มาดูกันว่าคนรอบๆตัวคุณนะคะ อันนี้ไม่เจาะจงนะว่าเป็นใครคนใดคนหนึ่งนะคะ หมายถึงผู้คนรอบๆตัวคุณส่วนใหญ่เนี่ย เขามองคุณยังไงนะคะ เป็นเป็นภาพรวม อืม เช่น เอ่อ คนในครอบครัว เพื่อนร่วมงาน เพื่อนฝูง หรือแม้แต่คนรักอะไรอย่างเงี้ย คนรักคนคุย ใครก็ตามที่รู้จักคุณ ใครที่อยู่ในชีวิตของคุณนะคะ มาดูว่าภาพลักษณ์ของคุณในสายตาของพวกเขาอ่ะเป็นยังไง แล้วตรงกับตัวตัวตนที่แท้จริงของคุณหรือเปล่า เดี๋ยวมาเช็คกัน เก้าไม้ เดท หนึ่งไม้ Temperance Wheel of Fortune The World Three of Cups Five of Pentacles Eight of Wands Nine of Swords โอเค ภาพลักษณ์ของคุณในสายตาของคนอื่นๆนะคะ หลักๆเลยอ่ะเขามองว่าคุณเป็นคนใจดีนะ ใจดีจนเกินไปด้วย ใจดีจนตัวเองเดือดร้อน คุณมักจะเดือดร้อนเพราะคนอื่นๆอยู่ เรื่อยๆ อยู่เสมอนะคะ หรือหลายๆครั้งเลยแหละ คือประมาณว่าใจดีจนเกินไป ช่วยเหลือคนอื่นมากจนเกินไป ใครมาขอความช่วยเหลือคุณ คุณช่วยหมด ช่วยจนตัวเองต้องเดือดร้อนอะไรแบบเนี้ย หรือว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ถึงกับเดือดร้อนอะแต่ก็รู้สึก อึดอัด รู้สึกไม่สบายใจ แต่ก็ปฏิเสธคนไม่เก่ง อืม เป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าปฏิเสธอะ ไม่ค่อยกล้าปฏิเสธด้วยความใจดีด้วย ด้วยความขี้สงสารด้วย พอเขามาตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จปุ๊บ คุณก็ใจอ่อนทันทีแหละ ถึงแม้ในใจลึกๆคุณจะรู้สึกว่าเขาอาจจะโกหกก็ได้อะแต่ว่า ก็ก็สงสารเขาไปแล้วอะเออยังไงก็ช่วยเขา ถ้าไม่ช่วยก็ไม่สบายใจอีกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนใกล้ตัวนั่นแหละนะคะ เป็นคนสนิทสนมที่ชอบ เอ่อสร้างปัญหาหรือหาปัญหามาให้คุณน่ะ เออ แล้วคุณก็ เป็นคนที่เอ่อค่อนข้างจะจิตใจดีโลกสวย คือคุณไม่ค่อยคิดมาก ไม่ค่อยคิดร้าย ไม่ค่อยอะไรกับใครอ่ะ คือ ช่วยแล้วก็ช่วยเลย โอเค บางทีอ่ะยกตัวอย่างนะ สมมุติคุณให้คนอื่นยืมเงิน คุณไม่ คุณจะเป็นประเภทที่ไม่ค่อยกล้าทวง อืม หรือทวงแล้วถ้าไม่ได้ก็ เออ ช่างมันเถอะ คงไม่ได้แล้วแหละ คุณก็ปล่อยผ่าน คุณก็จะไม่อะไรแล้ว อย่างเงี้ย จะไม่ใช่สายตามจี้อ่ะ ไม่ ไม่ใช่คนที่แบบว่าต้องเอาคืนให้ได้อะไรอย่างเงี้ย หรือว่ามีแค้นแล้วต้องชำระให้ได้ ไม่ ไม่ คุณไม่เป็นคนแบบนั้น คุณค่อนข้างจะปล่อยวางได้ดีนะคะ ค่อนข้างที่จะแบบให้อภัยคนอื่นเก่ง ถึงแม้ตัวเองจะต้องลำบากก็เถอะ อืม อะไรที่มันผ่านไปแล้วอย่างเงี้ย คุณก็ปล่อยให้มันผ่านไป คุณก็เชื่อว่า เออ พรุ่งนี้มันก็เช้าแล้ว อะไรอย่างเงี้ย หมายถึงว่ามันมีวันใหม่เสมอ มันมี เอ่อ อนาคตรออยู่เสมอ ไม่ต้องไปคิดมากสำหรับวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรื่องนี้มันก็กลายเป็นอดีตไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่อนข้างจะเป็นคนร่าเริง สดใส อารมณ์ดีในสายตาผู้คนนะ เขามองว่า เออ คุณ คุณไม่ค่อยดูไม่ค่อยเครียด ไม่ค่อยซีเรียสอะ ไม่ค่อยแบบว่า มีปัญหาอะไรกับใคร ค่อนข้างที่จะ ร่าเริงมากกว่า แม้แต่เวลามีเรื่องไม่สบายใจ มีเรื่องหนักๆ หรือว่ามีปัญหาอะไรต่างๆเนี่ย คุณก็มักจะจัดการกับสิ่งเหล่านั้นอะ จัดการกับความรู้สึกของคุณอะ ได้ดี ไม่จมปลักอะค่ะ บางคน อย่างบางคนเนี่ย ถ้า ถ้าสมมุติ เอ้ย คนอื่นมาสร้างปัญหาให้ เขาอาจจะหงุดหงิดรำคาญใจจนแบบเครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับ แต่ว่าคุณ เออ แล้วเขาก็แบบจะแสดงออกชัดเจน แต่คุณเนี่ย คุณอาจจะเป็นอยู่สัก วันสองวัน แล้วคุณก็แบบ อ่ะ หาย โอเค กลับมาเป็นเหมือนเดิม กลับมาใช้ชีวิตปกติ ร่าเริงสดใส ยิ้มได้ หัวเราะได้ พยายาม move on อะไรอย่างเงี้ย พยายามไม่สนใจ พยายามมองหาสิ่งดีๆ หาความสุขใส่ตัวเองดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วนะคะ เขาก็รู้ว่าคุณน่ะเป็นคนที่แคร์คนอื่น ประมาณว่าไม่อยากให้คนอื่นมาทุกข์ด้วย ไม่อยากให้คนอื่นมาคิดมาก เพราะฉะนั้นมีอะไรคุณจะเก็บเอาไว้คนเดียว คุณจะไม่แสดงออก ไม่พูด ไม่บอก ไม่ปรึกษาใครเวลาที่คุณมีความทุกข์ คุณค่อนข้างเป็นคน ดีเทลอะ คือใส่ใจรายละเอียดของผู้คน ใส่ใจความคิด แคร์ความรู้สึก แคร์ความคิดของคนอื่นๆ รอบๆตัว มีความกังวล มีความกังวลเรื่องของคนอื่น มีความกังวลทุกสิ่งทุกอย่าง เขารู้นะว่าคุณกังวล แต่คุณจะไม่ปล่อยให้ความกังวลหรือความคิดมากของคุณอะไปทำลายความสุข หรือทำลายความสนุกของคนอื่น หมายความว่าคุณจะไม่เอาความทุกข์ของคุณอะไปเล่าให้คนอื่นฟัง หรือไปทำให้คนอื่นแบบ ต้องเครียดไปกับคุณอย่างเงี้ย อืม เป็นคนที่ปรับตัวเก่งด้วย เขามองว่าคุณปรับตัวเก่ง อย่างที่บอกค่ะ เวลามีปัญหาอะไรอะถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยโหอาจจะนาน อาจจะยาวเลยอะที่แบบเครียดแบบเนี้ย อยู่ในสถานการณ์แบบเนี้ย เอาตัวเองออกมาจากจุดนั้นไม่ได้ แต่คุณเนี่ยปรับตัวเก่ง คุณไม่ใช่ว่าคุณลืมเก่งนะ คุณไม่ลืมหรอก แต่ว่าคุณแค่มีวิธีจัดการกับความรู้สึกของตัวเอง พยายามไม่ใส่ใจ พยายามปล่อยวางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พยายามที่จะเริ่มต้นใหม่ อ่า วันนี้มันไม่ดี วันพรุ่งนี้น่าจะดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย คือคุณจะมีมุมมองมีแนวคิดของคุณที่ค่อนข้างออกไปทางโลกสวย คือเราก็ไม่ได้มองว่าโลกสวยจนเกินไปอะแต่อาอาจจะใช้คำผิด ต้องพูดว่าคุณเป็นคนที่คิดบวก อ่ะ ค่อนข้างคิดบวกนะคะ ซึ่งซึ่งก็ดีแล้ว เพราะว่าถ้าไปคิดลบเนี่ย เจอเรื่องแบบเนี้ย ซึ่งชีวิตของคุณน่ะ มันมันเหมือนกับเจอเรื่องจุกจิกจุกจิก เจอเรื่องวุ่นวาย เจอเรื่องรำคาญใจค่อนข้างบ่อย มีเข้ามาเรื่อยๆ ถ้าคุณเป็นคนคิดลบเนี่ย โอ้ย ลำบากเลย ตายเลยนะคะ แล้วคุณเนี่ยเป็นคนที่เอ่อมีความพยายาม มีความกระตือรือร้นอยู่ในตัวเอง หนักเอาเบาสู้นะคะ งานหนักไม่ท้อไม่ถอย ทำได้หมดอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยบ่น ไม่ค่อยบ่น อืม เอ่อ คุณมักจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่เสมอด้วย เช่นพยายามพยายามพัฒนาตัวเองอะคือไม่ใช่คนที่เอ่ออยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น คุณจะมีการพัฒนาตัวเอง มีการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ อยู่เรื่อยๆ เป็นคนที่ค่อนข้างเปิดรับนะคะ แสดงว่าไม่ใช่คนหัวโบราณ อืม สมมุติมีอะไรใหม่ๆเข้ามาเนี่ย คุณคุณพร้อมที่จะเปิดรับ พร้อมที่จะเรียนรู้ แล้วพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงก้าวให้ทันตามโลกอะ ไม่ไม่ไม่ย่ำอยู่กับที่ นะคะ พร้อมที่จะเอ่อเดินไปกับกับโลกในปัจจุบันอ่าถือว่าเป็นคนทันสมัย เป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำกล้าเปลี่ยนแปลง กล้าที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ นี่คือ สิ่งที่ คนอื่นๆ เขามองคุณภาพลักษณ์ของคุณจะเป็นประมาณนี้ อืมนะคะ โอเค จบการอ่านไพ่แล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับใครที่สนใจจะดูดวงเป็นการส่วนตัว รายละเอียดอยู่ในช่อง description ด้านล่างนะคะ ก็แอดไลน์ทักเข้ามาถามกันได้ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ